สวัสดีครับ โอเคครับ หลังจากที่เราไปเล่นน้ำทะเลแต่เช้าครับ กับลูกๆครับ ตอนนี้เราก็รับประทานอาหารเช้าครับ โอ้นี่ ดูอาจารย์ชาย อร่อยไหมพี่ ผมบอกเลยว่าที่นี่เจ้าของร้านเขาทำเองครับ อร่อยมาก
อืม
ผมมาจันทบุรีทีไรคือไม่พลาดที่นี่นะครับ อเจริญนะครับ
อืม อืม
เฮียแกใจดีครับ แล้วแกก็ทำกับข้าวให้กินเองนะครับ
อืม
เห็นไหมอาจารย์ชายว่าไง
พริกไทยลูกพริกไทย
อร่อยครับ
อร่อยไหมพี่
ใช่
เห็นไหม
ข้าวต้มครับ
อืม
อ่ะ
ต้มทะเล
พี่ไปนอนที่อื่นพี่ได้กินอย่างนี้ไหม
ไม่
นี่เจ้าของร้านทำให้นะ
ใช่
ครับ
อือหือ
ไม่แปลกใจหรอกทำไมผมมาพามาแต่ที่นี่
ใช่
นี่เดี๋ยวให้ดูครับ
อืม
เพราะว่า
อืม
มันนี่เดี๋ยวให้ดูครับดูข้าวต้มปลาหมึกครับ นี่นี่โอ้โห
เปลี่ยน
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆครับ สด
พ่อ
ครับ
พ่อหิวไหม
หิว อันนี้ของใครอ่ะ
ของพ่อกับพี่นนท์
เอาพี่นนท์ไปไหนอ่ะ
อืม
เฮ้ยมีเต่าด้วยอ่ะเฮ้ยปลาข้าวต้มมีเต่าด้วยนี่
แล้ว
นี่
แล้วอันนี้อะไรนั่นแหละเต่า
เห็ดเห็ดหอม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 
อืม อืมน่ากินมากเลยดูอ่ะเนี่ยปลาหมึกนี้ต้องบอกเลยว่าสดมากนะครับ แล้วก็ปลาอินทรีครับอันนี้นี่นี่นี่ปลาอินทรี
อืม
ต้องบอกเลยว่าอร่อยมากครับ อยู่นี่เฮียเก
ไม่
ทำให้กินเอง
ไม่รู้ว่าขิงหรืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราจะปรุงขิงขิงพี่
ขิงค่ะพี่นั่นขิงขิง
อืมแต่อร่อย
นี่แหละของดีเลยนี่
ขิงอ่ะนั่นแหละ
เออผมชอบเนี่ย
อืม
อ๋อ
ผมชอบขิงปรุงก่อนเราต้องปรุงหน่อยนะครับเพื่อความอร่อยนี่เกมีเครื่องปรุงให้
คุณพ่อคะ อืม
มาที่นี่ผมชอบแต่กับข้าวแหละ
เดี๋ยวแม่วางให้
พักที่อื่นมันต้องแบบหากินเองแต่มาพักที่นี้
ใช่ ไม่อันนี้เฉพาะบางคนนะ
ใช่ไหม
บางคนเขาไม่รู้ไง
อ๋
คือเขาไม่รู้แต่ถ้าคนรู้เขาจะสั่ง
อ อืม อืม
ครับผมมาบ่อยตรงนี้ตั้งแต่น้องออมตัวเล็กๆหนุนใช่ไหม
อืม มา
ใช่
ฮะลูก
ใช่
อืม
น้องออมมามาบ่อยทีมงานก็มาตอนนั้นเสียท็อป
ย่าปู
อืมปู่ย่ามาแล้วบ่
มาแล้ว
มาแล้วเนาะ
มาแล้วมาพร้อมกับน้อง
ลุงวุฒิก็มาแล้วเนาะ
น้องนกใช่มาพร้อมกับน้องนกน้องนนท์ลุงวุฒิป้าแตนลุงคิงมาหมดแล้ว
อืม ลุงคิงก็มาหมดแล้วเนาะ
ตอนนั้นหนูอยู่ในท้องแม่เหรอ
ใช่ อืมตอนนั้นหนูเล็กๆอยู่เลย
นี่ครับปรุงก่อน อร่อยนะครับ ต้องบอกเลยว่า ใครอยากมาเที่ยวจันทบุรี ก็อย่าลืมแวะมาที่อเจริญนะครับ คุยกับเฮียแกได้เลยนะครับ
คุยเลยว่าเฮียเตรียมอาหารอะไรได้บ้าง
อ่าตอนเช้าสั่งข้าวต้มไว้เลย กี่โมงกี่โมงนะครับ สั่งแกไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็โทรมาหาแกนะครับล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเบอร์โทรนะ นู่นนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่ โอ้ย ตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูป้ายนี่
ตู้เย็นก็มีลูกเอามาหมดเลยนะ
ป้ายอยู่นี่ อยู่นี่ครับ อเจริญครับ นี่ ปิ้งย่างได้ครับ นี่ครับ ใครที่มาหาดเจ้าหลาวนะครับ ก็ โทรจอง ที่พักได้นะครับ ที่เบอร์โทรนี้เลยนะครับ แล้วก็บอกแกว่า อยากกินอะไร อ่า อยากกินกุ้งย่างหมึกสดย่าง หอยเชลล์ อยากกินต้มยำปลาหมึกอะไรนะครับ จองไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ นี่ครับ ที่พักก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เดินไปนี่นะครับ เดินไปทะเล หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร เดินไปทะเล ผมมาตรงนี้ทุกปีครับ ที่มาตรงนี้คือคือว่า ชอบอาหารเก อาหารเกสดมาก แล้วก็อร่อย นี่
ปลาหมึกสด
สดไหมเมื่อคืนอ่ะ
สดมาก
เออ
แต่จะทำให้เรียบร้อยเลย
อืม
เราก็มาปิ้งแล้วก็
นั่นแหละ
กินอย่างเดียว
ครับ นี่มันก็จะมีที่นั่งปิ้งนะครับ นี่เห็นไหม เนี่ย มีอยู่หน้า ข้างหน้าร้านนะครับ เมื่อคืนเราก็นั่งกินโต๊ะนี้ครับ
อร่อยมากๆครับอ่ะ
นี่ครับ
ให้
ถึงมันจะไม่ติดทะเลมาก แต่มันก็ได้กินอาหารอร่อยสดนะครับ
แม่กินเองนะแม่
บางที่เขาก็ไม่ให้ ก็ไม่มีให้นะ
ได้หลายตัวโพดแล้ว
เป็นไงอาจารย์ชาย
อร่อยครับ
อ่า อาจารย์ชายรู้ที่พักเลยนะทีเนี้ย พาครอบครัวมาเลย อืม นี่ครับ ข้าวต้ม อื้อหือ น่ากินมาก
อร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยไหมลูกอร่อยครับเคี้ยวให้ละเอียดก่อนนะค่อยกลืนลูก เคี้ยวละเอียดก่อน
อร่อยมาก ดูปลาหมึก อื้อหืออื้อหือ
กินด้วย
จ้า
ชิ้นโตปลาอินทรีครับ นี่ปลาอินทรี
นี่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 คนนี้นี่นี่
อืม อื้อหือ อร่อย
อืมเป็น
อืม
แค่ข้าวต้มจานเดียวอ่ะอยู่ได้ทั้งวันอ่ะ
อืม
กินกิน
อร่อยจริงครับ
เอาให้พี่อ้อมหน่อยลูก
อืม
พี่ออมกินหมดแล้ว
ยังไม่หมด
เหลือแต่ปลา
อืม
หนูถามพี่ออมว่าพี่ออมกินหมดยังพี่ออมบอกว่าหมดแล้วแต่อันนี้ยังไม่หมด
เป็นไง
อร่อย
เป็นไง น้องโบ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อย โบเคยมายัง
ตรงนี้ยังไม่เคยมา
ครั้งแรก
เออขึ้นมาแล้ว
<laughs> ยังไม่ถามเลย
ช้อนดูอะไร หนุนซูมไปทางนู้นนะ
อืม
โอ้ไหนดูดิ ดูด้วยดิ
โอ้
เว้ย
เอาถ้วย
ทำไมไม่กินเห็ดน่ะ
ก็มันเป็น
เบิ้ลพี่เบิ้ลเลย
หืม เบิ่งเลยเนี่ย
เบิ้ลไหม
หืม
เออ
อื้อหือ แค่เนี้ย
แม่ในเห็ดหนูอ่ะ
เดินทางได้สบายๆ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
บายเลย โอเคครับพี่เดินทางปลอดภัยนะครับ
กัดกัด
ครับ
ครับผม
เรา
โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่เนาะ
ใช่
ครับ ก็เดี๋ยวมันจะมีรถ สองแถววิ่งตรงนี้อยู่ครับ
เดี๋ยวผมไปคุยกับรถทัวร์ก็มีอยู่กับบุรีรัมย์อ่ะ
ครับ ครับพี่ครับ โอเคพี่เดินทางปลอดภัยเด้อ
ครับ อ่ะโชคดีครับผม
ครับ ครับ
งั้นเราแค่นี้เนาะ
ครับ
เราก็จากกัน
อิ่มอิ่มแล้วก็ เดี๋ยวเจอกันอยู่บ้านแหละนะพี่เด้อ
ครับผมครับอ่ะ
ครับ โอเคครับ
งั้นก็เที่ยวให้มีความสุขนะครับ
ครับ
ครับ
พี่ก็เดินทางปลอดภัยเด้อ
ครับ
ไม่รู้ว่าขึ้นรถกี่ต่อหรอกไปลงตรงไหนบ้างผมไม่รู้
ไม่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 
ถึงบ้านกวดใช่ไหม
ผมแค่เดินไปคุยกับรถทัวร์ปุ๊บก็ไปได้แล้ว
อ๋อ
อืม
งั้นเลยบอก
ใช่
อ๋อ ได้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 โอเคครับ
พี่แก่นะ
ตัวเองมีเงินค่ารถให้พี่ชายบ้างไหมเนี่ย
อืมไม่ต้องไม่ต้องไม่
ไม่มีเลย
ฮะ
ต้อง
ไม่มีเลย
ไม่มีบ่
อืมให้แกโบกเอา
ไม่ต้อง
อ๋อ
เดี๋ยวยังไงก็อยู่สักวันสองวันเดินเก็บขยะเดินเก็บขวดขายหมด
โอเค กินข้าวต้มก่อนครับทุกท่านครับ บ๊ายบาย